ไม่ว่าผมยกแก้วครับบอกไอ้ดำเหมือนขวดสันว่าโอ้ยมันจะอยู่ใส่หลัน <laughs> ไม่เลยฉายามาข้างในสวยครับพลิกเข้าขวาลูกนี้แตะออกไปทางด้านขวายังได้บอลตบเข้ามาเสาสองเอาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับผู้รักษาประตูปัดจังหวะแรกแต่บอลมาเข้าทางหมายเลข18ครับนะครับนี่ เอาละครับขึ้นนำ 1-0 ครับโอ้โห ส่วนโพทองนี่เทศบาลสามเหลี่ยมแล้วนี่ล็อกหลบจังหวะนี้ยิงโอ้ แม่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับหลบ3ครับ แม่ เบอร์ไหนยิงนะครับนี่เบอร์3ใช่ไหมครับ เอาละครับได้ฟรีคลิกตรงนี้ไอ้ลูกสูตรครับโอ้ แล้วแม่ยังมีครับชัตพัฒน์ครับ อาจารย์เตี้ยครับให้ ลูกนี้เอาหูติดมือเลยครับเอาละครับแตะเข้าซ้ายซ้ายยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับนี่ พลิกเข้ามาแล้วยิงเลยครับโอ้ ยืนโล่งๆตรงนั้นคนเดียวครับแม่สมาธิครับทางด้านของโพทองนี่ครับการประกบของผู้ต่อสู้ ให้มาตรงกลางไม่ผ่านลูกนี้ชนวัฒน์ครึ่งเอ้าแล้วจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้เอาละครับไล่มาเป็น1-3ครับ ต้องเอาละครับได้ประตูตีไข่แตกมาแล้วครับหมายเลข9ครับขอบคุณที่หลายครับใครปรบมือขอให้ร่ำไม่รวยครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะครับ วันนี้จะมาเป็นประธานนะครับมอบถ้วยรางวัลนะครับพร้อมเงินรางวัลให้กับไทยแลนด์ออลสตาร์ ความพยายามอยู่ที่ไหนครับความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับ หาครับได้เล่นเกมได้ใจครับทีนี้ครับมาดูความได้ของไทยแลนด์ออลสตาร์ ตรงนี้โอ้ยอย่าบังแม่น้องมองไม่เห็น <laughs> ต่ำได้ครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ขนาดเล็กครับตัวเล็กไม่เหมือนฟุตบอลใหญ่ เอาแล้วเสมอเลยครับ โอ้ไทยแลนด์ให้มาตรงกลางแล้วลูกนี้ผู้รักษาประตูยิงโอ้ไม่ตรงกรอบครับแม่ แต่มีสัญญาณฟาวล์เกิดขึ้นแล้วครับนี่โอ้ ปัดไม่ได้ ยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกได้บอลอีกครั้งหนึ่งโพทองยิงไกลแม่เอาแล้วครับสิงปืนใหญ่เข้าสิงแล้ว เอาแล้วครับ แล้วเปิดบอลด้วยเท้ายิงเอาหลุดโอ้ย เกือบเป็นฮีโร่ครับทางด้านผู้รักษาประตูโพทองครับ แม่รับนี่ถ้าตรงประตูนี่เรียบร้อยนะครับดีครับที่เอาแล้วตรงนี้ตัดมาได้จังหวะนี้จะไทยแลนด์แล้วลูกนี้ว่าไงไม่ยิงครับจากเข้าไปก็เลยไขว้มาเซฟครับโอ้โห
ได้มาไป
ไปทางด้านขวาลูกนี้อักข้อแล้วเข้ายิงโอ้ ไม่ตรงกรอบครับสองครับสวยทีเดียวลูกนี้ทันหรือเปล่ายังทันเก็บมาเข้าถึงเส้นหลังแล้วลูกนี้มาทิ้งมาเอาเข้าทางโอ้โหชนคานโอ้โหชนคานพี่น้องเอ้ยชนคานแล้วลูกนี้ไม่ออกครับยังไม่ออกจ่ายไปกลับไปที่เดิมให้มาแล้วตรงกลางเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายยิงตรงตัว
โอ้ตาย เล่นแบบนี้แม่ค้าไม่ได้ขายถั่วครับ โอ้โห
เจอกับทางด้านไทยแลนด์ออตาครับน้องๆจากไทยรัฐวิทยานะครับ84
เจ้าหน้าที่เราดูด้วยนะ อย่าให้ไปอยู่หลังประตู
ยิงลูกนี้ครับเข้าไปครับขยับมาเป็น4-3ครับคนแรกครับ
เอาละฮะแม่โพทองขึ้นนำไปก่อนเนี่ย โอ้โหลูกนี้
ไม่เข้าครับพี่ต้องเซฟครับไทยแลนด์ออตา ยิงลูกนี้เสียบใต้คานครับโอ้ ยิงลูกนี้เข้าไปครับ
มาดู
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ